เป็นหน้าที่ของมารดาบิดาที่ต้องอนุเคราะห์บุตร คือหนึ่งห้าม ปรามบุตรของตนไม่ให้กระทำความชั่ว สอง พร่ำสอนบุตรให้ตั้งอยู่ในความดี ความชอบ ให้รู้จักประกอบ กิจการงาน หมั่นขวนขวายแสวงหาทรัพย์ในทางที่ชอบ ให้รู้จักรักษาทรัพย์ที่หามาได้ ให้รู้จักประมาณในการเลี้ยงชีพ สาม ขวนขวายให้บุตรธิดาของตนได้ศึกษาเล่าเรียนศิลปวิทยาต่างๆ ตามสมควรแก่ฐานะ สี่ เมื่อถึงวัยสมควรก็เลือกหาภรรยาสามีที่มีความประพฤติดีประพฤติชอบ มีชาติตระกูลและฐานะเสมอกันให้เป็น คู่ครอง ห้า มอบทรัพย์ให้บุตร ตามกาลอันสมควร นี้คือหน้าที่ของมารดาบิดา เจริญธรรมเจริญปัญญาขอเจริญพร